สวัสดีครับ เติร์ก คหบดี กัลย์จาฤกครับผมจากบริษัท เอ็ม โฟร์ Entertainment ก็เป็นผู้จัดและเป็นผู้บริหารครับ วันนี้มารับรางวัล Star Global Media Award ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากครับผม ก็จริงๆเนี่ยช่วงก่อนหน้านี้ทาง เอ็ม โฟร์ เองเนี่ยได้มีการแถลงข่าวไม่ว่าจะเป็นการงานบวงสรวงเอ่ยอะไรเอ่ยก็ช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับทาง เอ็ม โฟร์ เราเองเนี่ยก็ได้มีการแถลงข่าวไปหลายโปรเจกต์นะครับผมแล้วก็ก่อนหน้านี้เราได้มีการผลิตซีรีส์อย่างเรื่องไอหลงไหนนะครับทางช่อง สาม เอช ดี และ ไอ ชี อี และล่าสุดคือเรื่องตินเต็มใจซีรีส์ feel good ที่ได้เรตติ้งอันดับหนึ่งช่วงไตรมาสต้นปีที่ผ่านมาครับหลังจากที่เราประสบความสำเร็จหลายเรื่องเนี่ยตอนนี้ เอ็ม โฟร์ Entertainment ของเราเนี่ยมีทัพนักแสดงและศิลปินเป็นของเราเองแล้ว ก็วันนี้ น้องๆอยู่ตรงนี้กันหมดเลยก็อยากจะมาอัปเดตกันนะครับถึงโปรเจกต์ในอนาคตนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยของเติร์กเนี่ยเติร์กดูแลในส่วนของผลิตซีรีส์นะฮะเรื่องล่าสุดที่เพิ่งแถลงข่าวไปคือเรื่อง Beyond the Star เส้นทางรักพิชิตดวงดาว ซึ่งจะออนแอร์ทางช่องอมรินทร์สามสิบสี่ และออนแอร์เวอร์ชัน uncut ทางไอชีอี คือก่อนหน้านี้เราทำแล้วน่ารักใสๆมาแล้วมี feel good มาแล้ว มารอบนี้เนี่ยเราขอเปลี่ยนเป็นธีมบอยแบนด์บ้างอ่าก็จะบอกว่าซีรีส์วายเรื่องนี้ เป็นการรวมตัวคู่จากหลายค่ายเข้ามาด้วยกัน ก็อยากให้ทุกคนติดตามกันด้วยครับ
อ่ะนักแสดงนำ
นักแสดงนำนี่ครับน้องหลุยนะครับน้องแบงค์เอาแนะนำตัวเองกันหน่อยนักแสดงนำจาก
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
Beyond the Star
ครับ สวัสดีครับ แบงค์ครับ ชาญวุฒิขวัญมงคลเจริญ นักแสดงนำจาก Beyond the Star เล่นเป็นนโมครับผม
ดังอีก
ครับผมผมชื่อหลุยนะครับผมกิตวัชชวดีนะครับแล้วก็ได้รับบทเป็นเก่งกล้าครับผม
อ่ะฝั่งนี้บ้างค่ะฝั่งนี้
อ่า ครับผมสวัสดีครับผมวิลลี่อาราวิลชาติทองครับ สวัสดีครับผมโฟกัสวิ่ง
อ่าแล้วก็จริงๆแล้วทุกคนตรงเนี้ยนะคะ ก็คือได้ร่วมเล่นซีรีส์หมดเลยเนาะ
ครับ
<laughs> จะแนะนำยังไงมันเยอะมาก
ไม่ก็จริงๆเนี่ยคือโปรเจกต์เนี้ยเป็นโปรเจกต์พิเศษของ Y Moment ทางช่องอมรินทร์นะครับ เราก็เลยอยากจะรวบรวมนักแสดงเนี่ยจะบอกว่าของเราเนี่ยทั้งค่ายเลย ทุกคนมีบทบาทแล้วทุกคนมีคู่ก็จะมีความวาไรตี้ความหลากหลาย ทีเนี้ยในเรื่องเนี่ยมันเป็นธีมบอยแบนด์ก็จะมีการโชว์ความน่ารักความสดใส แต่ละคู่ก็จะมีกิมมิคของเขาเองนะครับผม